ครับ สวัสดีครับปี๊บนะครับจารุทัศน์ครับ ก็ ปัจจุบันนะครับเป็นนักบินอยู่สายการบินแห่งหนึ่งครับ ด้วยความที่แฟนผมเป็นคนชอบบ้านแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ ก็ปกติก็จะชอบแนว modern บ้าน clean clean นะครับผมก็พยายามจะตกแต่งให้เป็นแบบแนว modern ครับผม หนึ่งเลยนะครับผมเป็นคนชอบเทคโนโลยีนะครับ ก็ ชอบโซฟาที่มีมอเตอร์นะครับ สามารถปรับได้นะครับ คือ โซฟาตัวเก่าที่เคยใช้เนี่ยเป็นแบบไม่มีมอเตอร์นะครับ ก็จะเอนลงไปแล้วก็จะมีเหมือนเลื่อนล็อกนะครับ ซึ่งอันนั้นมันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบให้มันมีมอเตอร์มากกว่า เลือกได้หลายระดับนะครับ ว่าจะให้มันหยุดตรงไหน ล็อกตรงไหน มันไม่ได้เป็นข้อๆขั้นๆเหมือน ตัวที่เป็นคันโยกกันนะครับ ที่อยากได้อันนึงเลยก็ โซฟาที่เป็นหนังครับ เพราะว่าเป็นคน concern เรื่องฝุ่นนะครับ ก็อยากได้โซฟาหนังที่มี texture ที่สบายๆนะครับ จับแล้วนิ่มๆลื่นๆนะครับอากาศบ้านเราเป็นประเทศอากาศร้อนนะครับผม ก็อยากได้โซฟาที่ไม่ เรียกว่าอะไรดี เหมือนมันไม่หุ้มห่อหุ้มเรามากเกินไปครับ ไม่นุ่มจนเกินไป แล้วก็ยังมีความสะดวกสบายที่พอดีอยู่ครับ ไม่ทำให้เราไม่ร้อนครับ ก็หลังจากที่ลองเดินดูหลายๆยี่ห้อนะครับ หนึ่งเลยนะครับ Domicil นะครับ มี สีให้เลือกหลายๆแบบหลายๆสีนะครับ แล้วก็หนังเนี่ยมีให้เลือกหลาย texture นะครับ แล้วแต่ที่เราชอบนะครับ เนื่องจากทำมาจาก หนังวัวแท้นะครับ ก็ทำให้แต่ละตัวเนี่ยมีลายมีอะไรที่ไม่เหมือนกัน ก็ด้วยความส่วนตัวที่เป็นคนชอบอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับ ก็ มองว่าการที่โซฟาแต่ละตัวมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับทำให้ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเลยก็ Domicil ก็มี โซฟาที่มีมอเตอร์นะครับ แล้วก็อย่างรุ่นนี้นะครับไวโอลินนะครับ มี แบตเตอรี่ในตัวนะครับ เราสามารถไม่จำเป็นจะต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลานะครับ ก็ชาร์จแล้วก็ถอดสายออก แล้วก็ใช้งานได้นานนะครับ ก็ตอนนี้ใช้มานานมากก็ยังไม่ต้องชาร์จใหม่นะครับ แบตยังพออยู่ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ เป็น โอริกามินะครับ ก็ เป็นโซฟา2 seat ตอนที่เลือกเนี่ยก็ตั้งใจจะเป็นแบบอารมณ์ Family Chair นะครับ ไว้ นั่งดูทีวีดูด้วยกัน2คนครับ ตอนที่เลือกเนี่ยก็อยากให้มันนอนได้ด้วย เพราะว่าเผื่อว่า วันไหนทะเลาะกับแฟนโดนไล่ออกจากห้องนอนนะครับ ก็สามารถมานอนตรงนี้ได้ครับ โซฟาหนังนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็ มันก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ แค่ โดยปกติผ้าชุบน้ำ เช็ดนะครับ หรือว่าจะเป็นผ้าสะอาดเช็ดนะครับ แล้วก็ ดูแลไม่ให้ มันเก่านะครับ แล้วก็ตัวฝุ่นเนี่ยหนึ่งคือโซฟาหนังเนี่ยฝุ่นมันไม่เข้าไปอยู่ตามซอกเหมือนผ้านะครับ อย่างผ้าเนี่ยผมนั่งแล้วก็ตบปุ๊บคือฝุ่นออกมาเลย ตัวหนังเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหานั้นนะครับ แล้วก็ของ Domicil เนี่ยด้วยความที่มันมี movement เยอะนะครับ ถ้าเราใช้งานมันบ่อยๆเนี่ย มันก็จะไม่มีฝุ่นไปจับตามร่องตามอะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วยลดปัญหาเรื่องฝุ่นไปได้เยอะเลยครับ โซฟา recliner ทั่วไปนะครับ ก็ เนื่องจากมันก็มีหลาย ๆ แบรนด์นะครับหนึ่งเลยคือ ผมเป็นคนไม่ชอบ texture แบบด้านๆ จับแล้วไม่ใช่เรียกว่าด้านเหมือนแบบปลอมๆนะครับ จับแล้วรู้สึกแบบไม่สบายครับ ของ Domicil เนี่ยมี ให้เลือกนะครับหลาย texture ซึ่งก็มีหลาย texture เลยที่ผมชอบ แต่สุดท้ายก็เลือกได้เป็นรุ่นนี้นะครับผม เรื่องความสบายในการนอนครับผม เวลานอนเนี่ย โดยส่วนตัวเป็นคนหลับลึกนะครับ ถ้า อยู่ใน position ที่ไม่สบายแล้ว ก็บางทีอาจจะตื่นขึ้นมา แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้นะครับ อาจจะปวดเมื่อยนะครับ ก็ตัว Domicil ก็รู้สึกว่า ลักษณะการนอนการเอนอะไรเงี้ยครับตอบกับปัญหาเรื่องนี้ได้ครับผมก็ลองเลือกดูครับว่า เรามี requirement เรื่องอะไรบ้าง มีเรื่อง การตกแต่งบ้านสไตล์แบบไหนครับ ถ้า modern นี่ก็ Domicil เนี่ยครับค่อนข้างตอบโจทย์ครับผม